สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนเด้อ เปิดคลิปออกมากะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง ต้มปลาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮามาจากตลาด มื้อนี้ได้คนงานมาเกี่ยวข้าวซอย แล้วก็สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง เฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอกเนาะ แต่ก็สิลอง อุ้ย ลมแฮงอีหลี ต้มปลาสุกแล้วแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาตำหมากเผ็ดกระเทียม เพื่อที่จะไปคั่วเฮ็ดเหยื่อ เฮ็ดน้ำหนานั่นแหละ หมากเผ็ดเฮาก็ต้มแล้วพี่น้อง รู้สึกหอมหอม หอมอุ้ย บอกว่าแม่เจ้าสิเฮ็ดบ่ เพิ่นว่าเฮ็ดโลด เฮ็ดโลด เพิ่นว่า เพิ่นลงไปคุมคนงานเพิ่น คนงานก็ได้แปดคนพี่น้อง รวมทั้งเด็กน้อย บ่จ้างบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย สิตาย เกี่ยวมื้อนะกับอีแม่สองคนหาเกือบเป็นลม ก็เลยโทรไปกริ๊ง อ้ายขอแหน่เงิน <laughs> ขอแหน่เงินจ้างคนเกี่ยวข้าว เพิ่นก็ให้จ้างเนาะ เพิ่นว่าจ้างโลด แล้วแล้วก็แล้ว เพิ่นก็อีตนพ่ออีตนแม่นั่นแหละ อ้ายแท้ๆของเฮานี่แหละ อ้ายกับพี่สะใภ้ โอ้ หมากเผ็ดนี่ จักว่าสิเผ็ดซะเนาะ ตำหมากเผ็ดตำกระเทียมแล้วจั่งสิไจ้ปลาพี่น้อง ปลาตัวเดียวนี่แหละ ทำอิดคิดว่าสิอันนั้น คิดว่าคนงานสิมาหลาย ควาย ย่านมันกระเด็นเข้าตา เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอาแบบว่า เฮาไปหลายๆงาน เฮาก็ได้จำไว้แหน่ แต่กะมันบ่ค่อยละเอียดปานใด แต่ก็สิข้ามขั้นตอนไปแหน่ แต่จั่งใดก็ต้องออกมาอร่อย ถ้าบ่อร่อยเสียชื่อหมดเลย ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลย หิวข้าว เรียบร้อยจ้ะ เปื่อยเบิดพี่น้องเอ้ย ลงมือใจได้เลย ใส่มือเลยนะ ไผจะเบิ่งงัวเจ้าค่ะ เดี๋ยวพ่อเฒ่ามาเฮ็ดกินซอย คั่วไก่พี่น้องเอ้ย เราก็เกี่ยวข้าวคือกันยากคือกันเนาะ แต่ก็มาขอบน้ำใจ โอ้ย หิวข้าวเด้ สองมือยุบเลยนะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็คิดว่าคนสิมาหลาย ก็เลยว่าเฮ็ด ย้านซุเพิ่นกินข้าวบ่อิ่ม ตามอยากนำแน่ ตำซี้นมันแล้วก็สิตำกระดูกมันมาอันตองเอา ตองเอาน้ำนัวมันแหละพี่น้อง ได้แล้วเด้ ก้างยังลอยอยู่ พอแหละ บัดไปขั่วมันกะหมุ่นเองพี่น้อง ลงมาขั่วแล้วจ้า ตอนนี้ แม่นบ่ ใส่ตอนนี้บ่ เฮ็ดนำกะลืมไปนำ คือสิแม่นนะ เคยเห็นอีแม่เฮ็ดอยู่ ก้างก็ยังเหลืออยู่เด้ ส่วนที่เหลือเอาลงหม้อพี่น้อง ใส่เบิดนี่พอดีกลมกล่อม ลงไว้หั่นแหละ มันสิบ่แซ่บนำอันลมแล้ว ขี้ฝุ่นเข้า สิแซ่บอยู่บ่ โอ้โห สิคว่ำเลย โอ้โห มันควันพี่น้องเอ้ย ควันฝุ่นเนาะ ขี้ฝุ่นน่าจะลงนี่ ต้องทำใจแน่ เฮาบ่มีเฮือนครัว นะ หดได้ที่เลยตอนนี้ เสร็จแล้วจ้า น้ำจนบก น้ำตาล ใส่หลายใส่หน่อยปานใดเด้ ใส่ครึ่งหนึ่งก่อน ชูรส น้ำข้าวปุ้นก็ใส่ปลาแดกติพ่อเฒ่า ปลาแดกปรุงนี่ก็ได้บ่ ปลาแดกกระปุกนี่ แม่ครัวใหญ่ ถ้าน้ำตาลเปื่อยก่อนมันสิเป็นแนวใด เบิ่งดูพี่น้อง หน้าตา สุดท้ายคือลูกชิ้น แต่อยากจางๆ เว้ย เดี๋ยวให้พ่อเฒ่ามาปรุงจักหน่อย พญายังบ่ได้ใส่เกลือ ใส่แต่ปลาแดก เข้มข้น เจ้มจ้นขนาดเลย ตอนนี้กะพักเที่ยงแล้วพี่น้อง พากันขึ้นมากินข้าวแล้วเนาะ มีทั้งทีมงานของพ่อเพิ่นมาเฮ็ดกิน นี่ก็คือคนงานของเฮาเนาะ จ้างกะวันละ 100,000 กีบพี่น้อง กะแพงเติบเนาะ บางไฮ่นาเพิ่นกะจ้างวัน 80 ขนาดแสนยังบ่อยากมีไผมาเลยพี่น้อง ไผก็บุกนาไผนามัน กินข้าวแล้วก็สิลงไปยาวต่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อพี่น้อง ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อ